เมนูสุดท้ายเป็นของหวานนะครับซึ่งไอเดียแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจากช็อกโกแลตบาร์อันหนึ่งนะครับตัวไส้ข้างในของเขาจะเป็นถั่วลิสงและมีรสเกลือนิดๆแล้วก็มีคาราเมลเราจะเอารสชาติอันนี้นะครับมาทำมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นพุดดิ้งแบบที่เราเรียกว่า silk sauce pudding ในการทำพุดดิ้งรสช็อกโกแลตนมนะครับผมจะใช้เนี่ยฮะเป็นโกโก้ชนิดที่สีเข้มทำให้เวลาที่เราอบขนมออกมาเนี่ยนะครับมีสีสันที่สวยงามและที่สำคัญก็คือว่าเขาทำจากเมล็ดโกโก้ที่มีคุณภาพครับจึงทำให้เราเนี่ยได้รสชาติที่เข้มข้นและก็รสชาติที่ดีครับผมตวงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเอาไปใส่ผสมกับนมผงเลยครับผงฟูเราใช้อยู่ที่2ช้อนชานะครับมีเกลือฮะใส่ลงไปครับคนเล็กน้อย แป้งเราใช้ทั้งหมด220กรัม ร่อนครับผม แล้วก็ของแห้งที่เหลือที่เมื่อกี้เราผสมกันไว้นะครับ ร่อนต่อนะครับ นอกจากส่วนประกอบตรงนี้นะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะใส่รวมเข้าไปคือน้ำตาลทรายครับเราใช้ทั้งหมด110กรัมนะครับคนให้ส่วนประกอบของแห้งเขากระจายกระจายดีครับโอเคของแห้งเสร็จแล้วเราแยกไว้ สำหรับส่วนประกอบของเหลวนะครับเราก็จะมีไข่ไก่2ฟอง ไม่ว่าจะเป็นรสชาติอะไรก็ตามนะฮะคัสตาร์ด ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนมเป็นรส peanut butter หรืออะไรก็ตามนะฮะวานิลาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมและก็ดันรสกลิ่นหอมของขนมหวานของเราเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับซึ่งวันนี้วานิลาที่พลใช้เนี่ยเป็น pure วานิลานะครับต้องเรียกว่าทำจากวานิลาแท้ๆใช้ไม่ต้องเยอะก็ทำให้ขนมหวานของเรามีรสชาติที่อร่อยแล้วพลขอใส่1ช้อนชาครับผม peanut butter ครับ เนยละลายอันนี้พลละลายในไมโครเวฟนะครับ sour cream ถ้าหาไม่ได้ใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะครับคือเราอยากได้ความข้นเล็กน้อยแล้วก็มีนมสดครับ คนครับผม คนส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันดีครับพอเข้ากันดีแล้ว ของแห้งมาได้เลยครับคนเบาๆให้เข้ากันครับคนจากตรงกลางก่อนก็ได้นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยครับพักไว้นิดหนึ่งนะครับคนจะใส่มิลค์ช็อกโกแลตลงไปด้วยครับ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆ คนให้ส่วนประกอบกระจายทั่วดี หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาแบ่งใส่ถ้วยที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับเคาะนิดนึง หลังจากนั้นนะครับน้ำตาลทรายแดงครับผมประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อก็คือว่าผมจะใส่น้ำร้อนลงไปน้ำร้อนที่เราจะใส่แต่ละถ้วยเราใช้ทั้งหมด45มิลลิลิตรนะครับ หรือว่าประมาณ3ช้อนโต๊ะครับเรารินลงไปแบบเบาๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้อุณหภูมิที่160องศาอบเป็นเวลา18นาทีครับ ว้าว ใช้ได้แล้วครับผม เราจะพักไว้สักประมาณ 5-10 นาทีให้เขาอุ่นๆนะครับ แล้วก็ค่อยเสิร์ฟครับ บัตเตอร์สกอตท็อปปิ้งไปนิดนึง แบบนี้ครับ ถั่วลิสง สับนิดนึงก็ได้ครับพลเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลานะครับนี่ฮะ ง่ายๆ ถึงเวลาที่สุดโปรดแล้วครับ เราลองจิ้มลงไปดูนะฮะโอ้โหข้างล่างมันยังฉ่ำอยู่เลยอะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่มีไอศครีมเย็นๆนะครับ พุดดิ้งร้อนๆนะฮะ แล้วก็ซอสคาราเมล รวมถึงแบบเวลาที่เรากัดลงไปโดนตัวถั่วลิสงที่มีอบเกลือเนี่ยนะครับ รสชาติเข้ากันได้อย่างดีทีเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นของหวานง่ายๆนะครับ ใช้เวลาในการอบไม่นาน แล้วก็มีรสชาติเหมือนช็อกโกแลตบาร์ที่คุณคุ้นเคย และคุณก็โปรดปรานด้วยนะครับ และนี่ก็คือพุดดิ้งที่มีชื่อว่า Salted Caramel Peanut and Milk Chocolate Pudding ครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักในการทำอาหาร และก็ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ ชมเทปนี้จบแล้ว กดปุ่ม subscribe เลยครับ